30 มิถุนายนนี้
เริ่มใหม่ได้นะครับ ถ้าหัวใจเราไม่ยอมแพ้ครับ ถ้ามีเงินน้อย อยากจะรวยทำยังไง ขอคำตอบสุดท้าย มีจำหน่ายแล้วในรูปแบบ DVD เพียง 69 บาทที่ 7-Eleven เท่านั้น
ร่วมส่งเสริมมวยไทยโดย King Power บริษัทปตทโกลบอลเคมีคอลจำกัดมหาชน
กลับเข้าสู่ไทยไฟท์จากกีนรเบศเพื่อทหารกล้าราชนาวีนะครับและหมายเลขบัญชีที่คุณผู้ชมเห็นหน้าจออยู่นี่นะครับเป็นวิธีง่ายๆที่คุณผู้ชมจะดูแลเหล่าวีรบุรุษทหารกล้าของเรานะฮะที่ดูแล3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะฮะกองทัพเรือก็มีบทบาทสำคัญมากๆนะครับในการดูแลความสงบเรียบร้อยนะฮะซึ่งตอนนี้เราดื่มทราบครับคุณแมทธิวครับยอดบริจาคจากพี่น้องทั้งประเทศตอนนี้เข้ามามากมายเลยนะฮะนับเป็นเรื่องน่ายินดีนะครับเพราะฉะนั้นขอเสียงปรบมือกับคนใจบุญทั้งประเทศ
ขอบคุณมากครับ
และคุณแมทธิวก็มีข่าวดีนะฮะสำหรับแฟนฟุตบอลมาบอกกัน
เป็นข่าวดีจริงๆนะฮะ เพราะว่าตอนนี้นะฮะทีมฟุตบอลนะฮะเลสเตอร์ซิตี้หรือว่าที่มีฉายาว่าจิ้งจอกสยามนะฮะ ซึ่งมีคุณวิชัยศรีวัฒนประภาเป็นประธานกรรมการกลุ่มบริษัท King Power เป็นเจ้าของนะฮะ แล้วก็คุณวิชัยนี่ก็เป็นประธานบริษัทไทยไฟท์ด้วยนะฮะ ตอนนี้นะฮะทีมเลสเตอร์ซิตี้ได้ขึ้นมาอยู่ในลีกสูงสุดของประเทศอังกฤษนั่นคือพรีเมียร์ลีกนั่นเองฮะปีหน้าเจอกันในพรีเมียร์ลีกแน่นอนนะฮะสำหรับเลสเตอร์ซิตี้นะขอเสียงปรบมือให้เลสเตอร์ซิตี้หน่อยนะฮะ ภูมิใจ